สวัสดีครับ กระผมอดิศร เพียงเกษ วันนี้วันจันทร์ที่ 27 เมษายน 2564 พรรคเพื่อไทยขอปฏิเสธ ไม่เข้าร่วมสังฆกรรมกับรัฐบาลประยุทธ์ จันทร์โอชา มีข่าวที่ปล่อยออกมาทางโซเชียล บอกว่า หากพรรคภูมิใจไทย ซึ่งมีปัญหาจากคุณอนุทิน ชาญวีรกุล ในการบริหารประเทศ No Action Talk Only NATO พร้อมกับเลขาธิการพรรค มีปัญหาเกี่ยวกับโควิด -19 ที่ซอยทองหล่อ หากพรรคภูมิใจไทยถอนตัวหรือมีเหตุอันเป็นไป พรรคสำรองที่จะมีมา ร่วมรัฐบาลก็คือพรรคเพื่อไทย นี่เป็นการออกข่าวแต่เพียงฝ่ายเดียวเป็นการเดาข่าวนะครับไม่มีความจริง ไม่มีมูลความจริงใดๆทั้งสิ้น การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครับมีนาคม 2562 พรรคเพื่อไทยยืนหยัดที่จะ ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตย พรรคการเมืองใดที่ได้รับการเลือกตั้ง ตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนสูงสุด จะต้องไปเป็นรัฐบาลไปเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทยได้136 137ที่นั่งครับ จากสสเขตทั้งหมดสสบัญชีรายชื่อไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญวิปริต ที่บอกว่าได้สสเขตเสร็จแล้วไม่ต้องไปได้สสบัญชีรายชื่อ ความเป็นจริงพรรคเพื่อไทยต้องเป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลครับ แต่ด้วยเหตุพิกลพิการทางรัฐธรรมนูญ ที่เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นไปตามที่หัวหน้าคสช.ปรารถนา คือตั้งสมาชิกวุฒิสภาขึ้นมาโดยการลากตั้งแต่งตั้งของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา 250 คนครับสว250 คนมาปล้นอำนาจพี่น้องประชาชนกลางรัฐสภา โหวตเสียงให้แก่ประยุทธ์ จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีนี่เป็นการปล้นอำนาจของประชาชนโดยกระบวนการ ต่อท่ออำนาจผ่านสว พรรคเพื่อไทยจึงไม่ร่วมสังฆกรรมกับคนที่ต่อท่ออำนาจ จาก กระบวนการรัฐประหารอย่างแน่นอน ข่าวที่ออกมา เป็นข่าวที่เป็นเท็จผม ในฐานะที่เป็นคนที่อยู่ในคณะกรรมการการปราศัยของพรรคเพื่อไทยเป็นคณะกรรมการกิจการพิเศษและเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ขอปฏิเสธข่าวนี้อย่างสิ้นเชิง ไม่ร่วมสังฆกรรมกับพวกคุณ คุณบริหารราชการแผ่นดินนับตั้งแต่ยึดอำนาจมาต่อเนื่องกันเลยก็สามารถนับได้ครับ7 ปีแล้ว ใช้งบประมาณไป24ล้านล้านบาทครับ มีอะไรเกิดขึ้นในประเทศไทย ภายใต้การบริหารของประยุทธ์จันทร์โอชา การบริหารงานตั้งแต่ตั้งรัฐสภา เลือกตั้งครั้งนี้มาล้มเหลวหมดครับเศรษฐกิจตกต่ำไม่เคยตกต่ำอย่างนี้ เพดานเงินกู้ กู้จนไม่รู้จะกู้อะไรอีกแล้วหนี้สินพลุงพลัง หนี้สินต่อรายหัวต่อคนมากมาย ไม่สามารถที่จะอนุญาตให้ยามมาเป็น CEO ต่อไปครับหมดเวลาของยามประยุทธ์ หมดเวลาที่จะมาเป็น CEO ประเทศไทยแล้ว คุณล้มเหลวจากการบริหารราชการแผ่นดิน ข่าวมีการ เข้าชื่อกันจากกระบวนการของหมอไม่ทนจะปลด เข้าชื่อปลดอนุทินชาญวีรกุล ผมบอกไม่ต้องแล้วครับคนที่สมควรถูกปลดปลดคนเดียวก็พังไปหมดเลยคือต้องโละรัฐบาลชุดนี้เลยคือปลดประยุทธ์จันทร์โอชาส่วนเจ้าหนูทดลองนั้น มันไปไม่ได้อยู่แล้วครับเป็นพรรคการเมืองที่หาเสียงอย่างหนึ่งแล้วเวลามาเป็นรัฐบาล ก็มาเป็นสสแล้วก็ปฏิบัติอย่างหนึ่ง ไม่ขอเข้าร่วมกับเผด็จการสว250คน เป็นประชาธิปไตยวิปริตไม่รู้พรรคการเมืองเมืองไหนพูดครับผมไม่สามารถไปร่วมกับคนที่ไม่นับถือศีลห้าข้อมุสาครับวาทาเวรมณี มุสานะครับโกหกศีลห้าการปล้นก็ปาณาติปาตาเวรมณีครับลักทรัพย์ปล้นทรัพย์มันก็อันเดียวกันนะครับเข้ามาอันแรกก็ปล้น เข้ามาสู่รัฐสภาก็ปล้นโดยผ่านสว โดยไม่เคารพ เจตนารมณ์ของประชาชนพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่ได้ที่หนึ่ง ต้องบริหารราชการแผ่นดิน ท่านผู้ชมครับแต่ก็น่าเป็นห่วงเรื่องรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญต้องแก้ไขก่อนนะครับ จะเป็นยังไงจะก่อนจะประยุทธ์จะออกไปต้องแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญเปิดสภานี้รีบเร่งซะตัดอำนาจสวยุทธศาสตร์20 ปีโละไปซะสิ่งไหนที่ไม่เป็นประโยชน์อำนาจอธิปไตยเป็นขององค์กรอิสระต้องปรับปรุงองค์กรอิสระเพราะว่าที่มาขององค์กรอิสระที่มาของศาลรัฐธรรมนูญให้สวชุดนี้เป็นคนสรรหาครับ มันต่อท่ออำนาจมองกันชัดเจนเพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตไลฟ์สดวันนี้ขอปฏิเสธ 1,000,000% 1,000%ไม่เข้าร่วมกับประยุทธ์จันทร์โอชา จอม ต่อท่ออำนาจของเผด็จการประยุทธ์เมื่อยึดอำนาจปี57กับประยุทธ์เมื่อปี2564ก็คือประยุทธ์คนเดิมปั้มปั้มเปอเปอเรียกชื่อ จะสั่งโควิด วัคซีนโควิด -19 ก็ไม่ถูกและจะให้บริหารราชการแผ่นดินต่อไปได้ยังไงผมขออนุญาตใช้คำว่าประยุทธ์ ออกไป ประยุทธ์ ออกไป ประยุทธ์ออกไป ขอบคุณครับ